เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่บางทีก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ออกเลขที่เราซื้อเนี่ยก็อาจจะไม่สบายใจได้เหมือนกัน บางท่านเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ชีวิตจะไปฝากเอาไว้กับสองอย่างนี้ก็ไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังมีกิจกรรมแบบนี้อยู่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเขายังมีขายอยู่นี่เราก็ซื้อไปก็ต้องบอกตนเองเตือนตนเองว่าอย่าไปซื้อให้มากจนเกินไป ดูรายรับด้วยแล้วดูว่าเมื่อถึงเวลาปลายเดือนแล้วมันเงินจะพอไหมไม่ใช่เอาไปเล่นหวยซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เสียหมดมันก็ไม่ได้พอเวลาที่ไม่ถูกขึ้นมาก็จะนึกเสียดายแล้วเวลาถูกมันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน บางคนก็บอกว่ามันเป็นบุญ <laughs> เป็นบุญหรือเปล่าถูกหวยเนี่ยเป็นบุญไหมถูกลอตเตอรี่เป็นบุญไหม ก็ถ้าพูดถึงเรื่องว่าเป็นบุญมันก็คงไม่ใช่คนละแบบนะบุญมันไม่ใช่เกิดจากนี้ บุญไม่ใช่เกิดจากการที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและอธิษฐานว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่บางคนก็ทำบุญกับพระทำบุญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปล่อยนกปล่อยปลาหรือทำบุญซื้อโลงศพให้กับพวกศพยากไร้ศพอนาถาแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้บางทีมันก็เยอะเกินไปนะบางทีก็อาจจะมากเกินไป บางครั้งเนี่ยก็ต้องดูด้วย ดูว่าเราควรจะขอไหมจริงเรื่องของการทำบุญไม่ต้องขอบุญที่ได้ด้วยการกระทำแล้วเนี่ยคือความสบายใจเราได้สละออกความตนีถี่เหนียวซึ่งอยู่ในใจเราและอย่าเสียดายทำบุญแล้วเสียดายเนี่ยก็หมายความว่าเรายังไม่ตรองให้ดีคือบุญที่เราทำเนี่ยก่อนทำเราต้องตรองให้ดี ขณะทำจะได้รู้สึกจะได้มีจิตใจที่สดชื่นเบิกบานแจ่มใสหลังทำแล้วจะได้ไม่ทุกข์ไงเมื่อเราตรองดีแล้วว่าเราจะทำบุญกับลักษณะแบบนี้เรามีเงินขนาดนี้เราก็เหมาะสมที่จะทำบุญให้กับบุคคลอื่นหรือองค์กรหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเราทำไปเราก็รู้สึกอิ่มใจสบายใจไม่ใช่ทำแล้วรู้สึกมาเสียใจทีหลังเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำบุญที่ไม่ใช่บุญและที่นี้ก็บอกว่าถ้าถูกลอตเตอรี่มันเป็นเรื่องของบุญไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องของบุญบุญเนี่ยมันมีเรื่องของบุญเนี่ยมันมี3อย่างหลักๆแล้วมี3อย่างนะแต่ถ้าโดยละเอียดโดยพิสดารมี10อย่างโดยย่อแบบสั้นๆโดยแบบสั้นๆก็แบบสั้นๆมี3อย่างคือ1บุญที่เกิดจากการให้เรียกว่าทานมัย ให้เราให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันต่อผู้ที่สมควรให้ เราก็มองดูว่าเราจะให้แบบไหนมีความเหมาะสมแบบไหนไม่ใช่ให้จนตนเองมีความเครียดมีความทุกข์ผู้ให้ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ปริมาณตนในการให้ ก็การให้ที่ดีก็คือการให้ต่อผู้ที่มีศีลต่อผู้ที่มีศีลผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลประพฤติอยู่ในศีลคำว่าอยู่ในศีลก็คือมีกายวาจาใจที่เรียบร้อยผู้ที่มีกายวาจาใจที่เรียบร้อยเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นนักบวชก็ได้เป็นนักบวชก็เป็นพระภิกษุนั่นแหละก็เป็นผู้มีกายวาจาใจที่เรียบร้อยพระภิกษุจะต้องมีกายวาจาใจ ที่มีความเรียบร้อยไม่กระทบกระทั่งไม่เบียดเบียนผู้อื่นถ้ารู้แล้วว่าคำพูดใดหรือพฤติกรรมใดจะเป็นไปลักษณะกระทบกระทั่งเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่ทำแล้วล่ะ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ทำนะก็คือหมายความว่าจะพยายามไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งเลยแต่ว่าก็อย่าไปเอาเปรียบท่านล่ะคนบางคนก็พอเห็นว่าพระไม่เป็นผู้ที่ไม่พูดไม่อะไรก็บางทีก็ไปเอาเปรียบท่านจนทำให้เรียกว่าจะไปสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ท่านก็ไม่ควรนะก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็เป็นบาปใช่ไหม คือบาปก็หมายความว่าการกระทำที่ไม่ถูกต้องการกระทำที่เรียกว่าทำต่อผู้อื่นแล้วผู้อื่นเขาเป็นผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบเราไปกระทำบาปต่อเขากระทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเขาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นบาป ในการทำบุญก็คือต้องเลือกในบุคคลผู้ที่มีศีลในท่านที่มีศีลก็ได้แก่ภิกษุพระภิกษุแล้วก็ผู้ทรงศีลทั้งหลาย นะเรียกผู้มีศีลบางคนก็บอกว่าพระสมัยนี้โอ้จะทำกับพระสมัยนี้คิดแล้วคิดอีกไม่รู้ว่าจะเป็นพระอย่างไรเป็นพระดีหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีเนี่ยโอ้ยคิดแล้วคิดอีกอย่าไปคิดมาก <laughs> ถ้าคิดมากไม่ได้ทำหรอกนะถ้าคิดมากเบื้องต้นเลยหนึ่งเนี่ยหนึ่งเราทำบุญเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้ที่บอกว่าเราทำเพื่อขจัดความ ตนีทีเหนียวที่มันอยู่ในตัวเองคือขัดเกลาตนเองให้มีความผ่องใสให้มีสิ่งที่เรียกว่ามีจิตใจที่สะอาดนะบุญมันชำระใจให้สะอาดใจที่มีความตระหนี่มันก็จะเป็นจิตใจที่มีการบริจาคนะอันนี้อันประเด็นที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราทำบุญต้องมีแบบนี้ต้องรู้จักการคิดแบบนี้ไม่ใช่ทำแล้วไปมองว่าเขาเป็นพระดีไม่ดีอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่งั้นไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำเลยอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ต้องทำทีนี้ เมื่อเราคิดถูกใช่ไหมข้อหนึ่งนะว่าเราคิดแบบนี้ข้อสองเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราไม่ได้ทำเพื่อพระรูปนี้แต่เราทำเพื่อ ท่านซึ่งเป็นนักบวชสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอันนี้เราก็มองว่าเราทำเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไม่ได้ทำเฉพาะเจาะจงพระภิกษุรูปนี้แต่เราทำเฉพาะเจาะจงการให้ตอบ นักบวชในพระพุทธศาสนาหรือสาวกของพระพุทธเจ้าตัวพระเองก็ต้องรู้เหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องทำอะไรบ้างล่ะอันนี้มันก็ต้องรู้ตัวเองเหมือนกัน ต้องเอาบทสวดมนต์มาสวดไหมนะที่บอกว่าสวากขาโตภควตาธัมโม แล้วก็ไปสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเห็นไหมสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเนี่ยนะเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วทางกายทางวาจาและทางใจเมื่อปฏิบัติดีแล้วทางกายทางวาจาและทางใจเนี่ยเมื่อเวลาที่บุคคลอื่นทำบุญก็จะเป็นผู้เป็นทักขินยะบุคคลก็คือผู้เหมาะสมแก่การทำบุญแต่ว่านะถ้าเราทำแล้วเรามีความเราตั้งจิตเอาไว้ว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเราทำเพื่ออุทิศ ต่อพระศาสนาต่อพระพุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระรูปนี้หรือท่านนี้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ท่านปฏิบัติตัวของท่านเราไม่ต้องไปสนใจว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหน เราทำด้วยความรู้สึกว่าเราทำเพื่ออุทิศพระพุทธศาสนาเราก็ได้บุญแล้วอย่างนี้ใช่ไหมเราได้บุญเนี่ยบุญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราคิดได้สักสองประเด็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าเราได้ทำบุญไปในทิศทางที่ถูกต้องเนี่ยนะเรียกว่าทานมัย ความจริงมีถ้าว่ามี3อย่างใช่ไหมทานมัยแล้วศีลมัยก็ได้มีศีลมัยศีลมัยก็บุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีลศีลน่ะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะ ท่านทั้งหลายมีอยู่แล้วบางทีท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปว่าศีลเนี่ยเราจะต้องไปรับเอาจากพระที่วัดถ้าเรายังไม่รู้ว่าแต่ละข้อมีอะไรในเบื้องต้นเนี่ยการไปรับเอาไปสมาทานจากพระที่วัดก็ทำได้แต่ความเป็นจริงแล้วศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วการผิดศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ตามมาทีหลัง ผิดในเรื่องของการฆ่าการเบียดเบียนจนถึงข้อสุดท้ายแหละว่ามันมี5ข้อใช่ไหมจนถึงข้อสุดท้ายเนี่ยมันมาทีหลังปกติคนปกติเนี่ย ในธรรมดาปกติทั่วไปเป็นผู้ที่มีศีลพอมีศีลก็จะประพฤติตนมีกายวาจาใจมีพฤติกรรมที่เรียบร้อยก็ศีลก็จะเป็นศีลที่มีอยู่ 100% แต่คราวนี้เมื่อไม่ทนไม่ได้หรือว่าไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น ต่ออารมณ์ที่มันเข้ามาต่อความโลภความโกรธความหลงที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็อาจจะมีข้อที่ทำผิดเนี่ยพอรู้ตัวขึ้นมาก็ต้องบอกกับตนเองว่าต่อไปก็จะไม่ทำอีกนะแล้วก็อย่าพยายามอย่าพลาดทำในสิ่งที่มันเป็นความผิดใหญ่โตนะผิดคดีอาญาคดีแพ่งคดีอาญานี่ก็ต้องมีความระมัดระวังเหมือนกันนะเดี๋ยวจะลำบากเดี๋ยวมันจะปรับปรุงแก้ไขยากจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขในคุกในเรือนจำก็ใช้เวลานานนะอันนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังเหมือนกันอันนี้บุญข้อที่2เนี่ยศีลมัยรู้กันแล้วใช่ไหมบุญข้อที่3ก็เรียกว่าภาวนามัย ภาวนาเนี่ยคือการทำให้มีทำให้เจริญทำให้เกิดขึ้น ถ้าเราจะทำให้มีทำให้เจริญทำให้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้างถ้าเราเป็นคนที่ยังไม่มีสติเราก็เจริญสติให้มันมีให้มันมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปเข้าคอร์สนั่งปฏิบัติธรรม จนเหมือนกับว่าต้องสละเวลาไปมากมายนะถ้าสละเวลาไปก็ดีเหมือนกันไปได้เหมือนกันในกรณีที่มีเวลาแต่ถ้าเรายังมีภาระในการเลี้ยงดูครอบครัวอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็อย่าทิ้งครอบครัวล่ะเพราะจริงๆแล้วสติก็คือการมี เรียกว่าทำอะไรแล้วเนี่ยเราทำอะไรด้วยการรู้ว่ากำลังทำอะไรใช่ไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นการจับการหยิบหรือการดื่มการรับประทานทุกอิริยาบถเนี่ยให้มันมีสติให้มันรู้ตัวให้มันสติมันให้มันมีจิตที่เข้าไปรู้ในขณะนั้นเมื่อจิตเข้าไปรู้ในขณะนั้นปุ๊บเนี่ยพอเราทำในขณะที่มีความรู้โดยที่เราไม่ส่งความรู้สึกไปออกไปอื่นออกไปทางอื่นแล้วก็ทำกิจกรรมนั้นอย่างมีความรู้สึกตัวเนี่ยเรียกว่าเรามีสติสติเนี่ยก็หมายความว่าก็หมายถึงว่าจิตที่แล่นไปสู่กิจกรรมที่กำลังจะทำสู่พฤติกรรมที่กำลังจะทำ อะไรก็แล้วแต่นะที่เรากำลังจะทำเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยแล้วเรา มีความรู้สึกเข้าไปตรงนั้นนั่นเรียกมีสติและขณะที่เราทำก็ทำด้วยความรู้สึกที่กำลังทำอยู่โดยที่ไม่ปล่อยจิตให้หลุดออกไปไหนเลยนั่นแหละมีสติจริงๆแล้วคือมีสัมปชัญญะด้วยแหละสติสัมปชัญญะมาคู่กันแต่พอพูดถึงว่ามีสติปุ๊บเนี่ยความที่ว่า จิตที่เราแล่นไปสู่การกระทำเนี่ยรู้ในขณะที่จะกระทำเนี่ยหรือว่าเหมือนกับว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ปุ๊บเนี่ยอ้าวแล้วเมื่อเราจับสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ยเรารู้ที่ว่าเราจับแล้วก็พอเราจับในขณะที่เราจับเนี่ยมันก็รู้ว่าเราจับอยู่อย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องว่ามีสติมาทำอะไรมันก็จะไม่ผิดพลาดใช่ไหมตอนนี้ ไอ้มีการมีสติก็ไม่จำเป็นต้องไปฝึกที่สำนักอะไรต่างๆเราสามารถที่จะฝึกได้ที่บ้านของตนเองแต่ว่ายังว่าเลยนะบางทีเราก็อาจจะไม่มีความชำนาญพอก็ต้องไปหาผู้ที่มีความชำนาญกว่าแล้วก็เอามาฝึกที่บ้านก็ได้สติที่ดีที่สุดก็คือสติที่ฝึกจากการที่ตาเห็นรูปนะตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสใจนึกคิดอย่างเนี้ยอันนี้เป็นสติที่ดีที่สุดเพราะถ้าเวลาเราฟังเสียงที่เข้ามากระทบหูเนี่ยมันจริงแล้วมันไม่มีอะไรนะ ความรู้สึกที่เราเข้าไปจับว่ามันเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันเข้ามาทีหลังเสียงก็เป็นแค่เสียงเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแล้วฟังก็แต่สักว่าฟังพอเราฟังเรารู้ว่าเป็นเสียงพูดเขาพูดอะไรก็รู้ว่าพูดอะไรแล้วถ้าเขารู้ว่าเขาพูดกับเราก็รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรเรา ก็ตอบโต้ตอบไปด้วยการที่ ด้วยความเหมาะสมไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์คือบางครั้งเนี่ยมันก็มีคำพูดที่เป็นคำพูดที่มากระทบกระทั่งเหมือนกันเรารู้เราก็ไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์เราก็เข้าใจว่าไอ้การโต้ตอบด้วยอารมณ์เนี่ยมันเป็นลักษณะของผู้ที่ยังไม่ได้มีความเจริญทางด้านจิตใจผู้ที่มีความเจริญทางด้านจิตใจแล้วก็ไม่โต้ตอบด้วยอารมณ์นะเขาจะนิ่งสงบแล้วก็จะโต้ตอบด้วยเหตุผลหรือบางทีไม่โต้ตอบเลยพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้วิธีการไม่โต้ตอบเลยก็มีเหมือนกันนะพระองค์ทรงนิ่งทรงสงบไม่โต้ตอบเลยในบางครั้งบางคราวก็มีเหมือนกันแต่ถ้าพระองค์จะทรงโต้ตอบพระองค์ก็จะทรงโต้ตอบด้วยเหตุผล เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยในสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้มันเป็นแค่เรื่องสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติกายนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติมันอยู่แค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดมันก็จะต้อง เราก็อาศัยชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดก็ต้อง ละจากกันไปเป็นเรื่องสมมุติการที่เราอยู่กับความสมมุติและใช้สมมุติให้เป็นเนี่ยมันก็จะไม่เครียดใครมาพูดอะไรเราก็ฟังพูดในเรื่องที่ดีก็ขอบคุณก็ไปพูดในเรื่องที่ไม่ดีก็เหมือนกับว่าก็ให้มีสตินึกรู้แล้วก็ปลงปล่อยวางเสียเพราะคนในโลกนี้ไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องไปทนฟังมากหรอกแล้วก็ไม่ต้องมาเก็บไว้ในใจด้วยแต่ก็พิจารณาดูว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยบางครั้งเราพลาดไปแม้ผิดไปไหมแต่บางทีเนี่ยจะเอาคำพูดของแต่ละคนมาบอกว่าเราต้องทำตามก็ไม่ได้นะเพราะเนื่องจากว่าคนบางคนเนี่ยตนเองไม่ฝึกอยากให้คนอื่นฝึกอยากให้คนอื่นทำตามอยากให้คนอื่นทำตามตนเองแต่ตัวเองไม่เคยทำอะไรที่ดีแบบนี้ก็อย่าไปสนใจให้สนใจแต่คำที่เรียกว่ามันจะมีประโยชน์มีสาระคำว่าให้สนใจเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเราเลือกเนาะเราเลือกมันก็มีความจำเป็นนะก็คนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่เรา เหมาะสมที่เราเห็นว่าเหมาะสมเห็นว่ามีความจำเป็นแล้วก็ลดตัดทอนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นในสิ่งที่จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในสิ่งที่เป็นทุกข์อย่างนี้เห็นไหมท่านจะเห็นว่าถ้าเราเจริญไปมากขึ้นมากขึ้นมีสติเจริญเข้าไปมากขึ้นมากขึ้น เราสามารถที่จะเห็นว่าเมื่อตาเห็นรูปปุ๊บเนี่ยเราก็จะตั้งอยู่ ในทิศทางของผู้ที่เห็นโดยที่ไม่ทุกข์เห็นโดยที่ไม่ปรุงแต่งเห็นโดยที่รู้ว่านั้นเป็นรูปแล้วเราก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับรูปนั้นอย่างไรควรขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนรู้ว่าเป็นเสียงแล้วจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเสียงนั้นขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอย่างเนี้ยหรือว่าขณะที่เรามีอารมณ์นึกคิดขึ้นมาในเวลาที่นึกคิดในเรื่องที่ไม่ดีเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าความนึกคิดที่ไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาแล้วพอมันเข้ามาเราก็ต้องพยายามตัดออกไป ถ้าเราไปปรุงแต่งนึกคิดตามไปมากจนเกินไปเนี่ยบางทีเราก็เป็นทุกข์ไม่สบายใจอันเนี้ยเนี่ยภาวนาลงไปภาวนาคือทำอย่างเงี้ยทำให้มากอย่างนี้ตัดอารมณ์รู้จักตัดอารมณ์รู้จักใส่รู้จักตัดอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าอยู่กับสติอยู่เสมอเนี่ยก็ภาวนาให้มันเกิดติดต่อกันอยู่อย่างเป็นประจำอย่างนี้เรียกว่าภาวนาไม่ต้องไปตามวัดก็ได้ไม่ต้องไปตามสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้แต่ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญก็ไป ลองไปทำดูแต่อย่าไปทำเพื่อความยึดติดล่ะให้ไปทำเพื่อการปลงการปล่อยวางนะเพื่อให้ปลงเพื่อปล่อยวางไอ้ปลงปล่อยวางในบางทีก็อย่าไปปล่อยปละละเลยล่ะการปลงกับปล่อยวางกับปล่อยปละละเลยบางทีมันใกล้กันนะอย่างเช่นมาถ้าปล่อยปละละเลยอย่างเช่นว่าถ้าเราเห็นว่าห้องมันถ้าห้องเนี่ยมันมีความสกปรก คนที่ปล่อยวางก็จะเห็นว่าความสกปรกเนี่ยมันเป็นรู้แค่อุเบกขานะอุเบกขาก็จะมองว่า อุเบกขาแปลว่าการปล่อยวางใช่ไหมแต่จริงๆนะปล่อยวางคำไทยเนี่ยบางทีมันเอาไปใช้กับสิ่งที่เรียกว่าไม่ทำอะไรนะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันความจริงคำว่าอุเบกขาในคำที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยอุเบกขาคือการเข้าไปพิจารณาเห็น อย่างเช่นว่าห้องสกปรกเราพิจารณาเห็นว่าห้องสกปรกแล้ว ถ้าเราปล่อยให้สกปรกไว้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหมักหมมของเชื้อโรคเชื้อราหายใจเข้าไปเชื้อโรคเชื้อราก็เข้าไปสู่ปอดเข้าไปสู่ร่างกายทำให้ระบบทางเดินหายใจผิดปกติอันนี้อย่างนี้เราก็เหมือนกับว่าเรารู้แล้วพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็มองเห็นว่าจะต้องทำอย่างไรเราพิจารณาเห็นแล้วเราก็จะบอกพิจารณาเห็นแล้วจะต้องทำอย่างไรเราก็บอกว่าต้องเก็บต้องกวาดเราก็ต้องเก็บต้องกวาดต้องถูเนี่ยอุเบกขาเนี่ยคือเข้าไปเห็นแล้วก็จัดการทำให้ถูกต้องนะจัดการทำให้ถูกต้องอย่างไม่ทุกข์แต่ถ้าปล่อยปละละเลยก็คือว่าช่างมันไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยให้มันรกไปรกไปก็ช่างมันเราเป็นคนปล่อยวางแล้ว <laughs> เราเป็นคนไม่สนใจแล้วเราปล่อยวางแล้วบางคนอยู่ก็อาจจะอยู่กับเป็นเหมือนกับลังหนูนะอยู่รกไปเลยก็มีเหมือนกันอันนี้ปล่อยวางแบบนี้ยังไม่ถูกนะปล่อยวางที่เรียกว่าอุเบกขาก็คือการเข้าไปพิจารณาเห็นเมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วจึงลงมือทำลงมือจัดการเรื่องทุกเรื่องนั่นแหละถ้าเราใช้คำว่าปล่อยวางอย่างถูกต้องนะคำพูดคำจาหรือพฤติกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยถ้าเราเห็นว่าคำพูดคำจานั้นเป็นคำพูดคำจาที่ไม่สร้างสรรค์ไม่เป็นประโยชน์เราฟังแล้วเป็นคำพูดที่เป็นคำที่ทำให้ต้องการจะทำให้ผู้อื่นหรือทำให้ผู้ฟังเกิดความเดือดร้อนเสียหายเราฟังแล้วเราก็เห็นว่าคนคนนี้เขาไม่ได้หวังดีเพราะว่าเขามีจิตใจที่ยังไม่ได้ฝึกยังไม่ได้พัฒนาเราก็เข้าใจแบบนี้ปุ๊บเราก็บอกเขาก็เป็นของเขาแบบนี้ เราเมื่อได้ฟังแล้วเราได้เห็นแล้วเราก็รู้ตามความเป็นจริงเขาเป็นแบบนั้นเราก็ไม่ทุกข์เพราะใจเขาเป็นแบบนั้น นั้นเนี่ยเราก็จะปล่อยวางได้โดยที่ไม่ต้องเอาเข้ามาไว้ไม่ต้องเข้าเอามาเก็บไว้ในใจเอาวันนี้นะ ก็คงจะพูดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนั่นแหละเพราะว่ารู้สึกว่าบรรยากาศข้างนอกฝนเริ่มตกแล้วแหละแล้ววันอื่นก็จะมาพูดให้ฟังต่อไปนะ